สวัสดีครับ วันนี้พบกับโค้ชนุครับ เก้าสิบห้า ออโต้คาร์ เรื่องรถเรื่องเล็ก วันนี้เรามารีวิวรถหนึ่งคันก็คือ Ford XLT เป็น สองจุดสอง Auto ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ คันนี้ได้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ด้วย เป็นกระบะสไตล์อเมริกันนะครับผม แล้วก็แต่งแบบดุนิดนึง เริ่มต้นจากไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานนะครับ มีแต่ง Daylight กระจังเป็นกระจังแต่งเป็นโลโก้ Ford ตัวใหญ่นะฮะ กันชนหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็มีแต่งสกู๊ปฝากระโปรงเพิ่มขึ้นมา ส่วนด้านข้างเดี๋ยวเราไล่เรียงไปพร้อมกันเลย ก็จะมีกาบซุ้มล้อเนาะ เป็นสไตล์ดำด้าน เพิ่มความดุดัน ล้อแม็กโรงงานครับ ขอบ สิบเจ็ด กระไดข้าง roll bar กันสาดอะไรครบ กระจกข้างเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน แผงประตูสวยเลย ไม่มีถลอกนะฮะ ปุ่มกดอะไรไม่มีถลอกเลย ห้องโดยสารคนขับค่อนข้างกว้างขวางเลย อ่ะมาดูโครงสร้างนิดนึง ฟอร์ดเนี่ยดึงตรงนี้เลย ถ้าหน้านี่นี่นี่ ถ้า Machine Robot เป็นเป็นตัวที่จับเวลาจุ่มสีอยู่นี่ก็คือด้านข้างไม่มีทำสีแล้ว เป็นอาร์คเดิม อ่าดูบานนี้ด้วย ตำแหน่งเดียวกันครับ อยู่ไหมอ่า อยู่อย่างนี้เดิม สบายใจได้แล้ว ไม่มีฟาดข้าง เบาะหลังนี่แทบจะไม่แทบจะไม่มีคนเคยนั่งเลยนะ เจ้าของเดิมน่าจะเป็นแบบ อาจจะเป็นสไตล์วิศวกรหรือว่า ขับรถส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่ เป็นตัว Hi-Rider แล้วก็มีแต่ง roll bar สไตล์ออฟโรดด้านหลังก็จะมี Park Sensor Park Sensor สีนี่ผมว่าได้ได้เดิมทั้งคันนะ ท้ายก็ยังไม่เคยเก็บสี โอเค liner มีรอยใช้งานตามปกติ เม็ดอาร์คท้ายเดิม หลังซ้ายเดิม โอเค ยังอยู่ สามบานแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นบานสุดท้าย หน้าซ้าย โอเค เดิม ฟันธงไม่เคยทำสีครับ น็อตเดิมไม่เคยแกะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องด้วยกัน เราก็ห้องเครื่องเนี่ยคือได้เดิมนะฮะอ่าน็อตกระโปรงไม่เคยถอด คานหน้าเดิม สติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบทุกชิ้น mark น็อตของเครื่องจากโรงงาน นะฮะ สี่แต้มเนี่ยอยู่ครบหมดเลย ได้โช้คอัพฝากระโปรง อันนี้อันนี้น่าจะเป็นจากโรงงาน โอเค ผ้ากันความร้อนของเดิมไม่โทรมด้วย ห้องเครื่องนี่คะแนนสิบเต็มไปเลยแล้วกัน เพราะดูแล้วสมบูรณ์มาก อุปกรณ์ภายในนะครับ ครบ โฉมเนี้ยเป็นโฉมหุ่นยนต์เป็น minor change แล้ว เลขไมล์คันนี้วิ่งมาประมาณแสนหนึ่งหมื่นโล หลักร้อยนะครับ ขอ อธิบายเรื่องเครื่องเสียงนิดนึง สามารถเป็น ยู เอส บี พร้อมกับ บลูทูธโทรศัพท์แต่ว่าแยกกันทำงานนะครับ ถ้าเราใช้โหมดโทรศัพท์เนี่ยก็คือจะใช้เป็นโหมดบลูทูธส่วน ยู เอส บี นี่ก็คือ iPod ได้เลย อ่ะ มาแล้ว อ่า อ่ะ เปิดเพลงสไตล์อเมริกันนิดนึงนะฮะคาวบอยคาวบอย ทีนี้ ภายในก็จะมีเรื่องของไฟ ไฟนี่ยังส่องสว่างชัดเจน ซองแว่นตัวเนี้ยชอบเสีย แต่คันเนี้ย สมบูรณ์มาก อ่า บังแดด ไฟติดทั้งสองด้าน เดี๋ยว โอเค สมบูรณ์ครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สามารถ shift เกียร์ได้ เล่นเป็นโหมดของเอ่อ manual ก็ได้ มี cruise control เหมือนเดิม คันนี้ cruise control ครบ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง สภาพภายในค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ พวกคอนโซลอะไรเนี่ย เลี่ยมเลย เจ้าของรักษาดีมาก เบาะผ้าโรงงานตึงเป๊ะ ตึงยันคนขับเลยเนี่ย ป่ะเดี๋ยวเราไปลอง Ford ด้วยกันนะครับ เกียร์ยังแน่นอยู่เลยฮะ บูทเกียร์ดี shift เกียร์ดี อ่ะ เดี๋ยวไปลองขับเลย Ford เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ ซี ซี ไม่สูงนะ แต่ว่าแรงม้าดี คันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันหนึ่งยูเทิร์นนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่ม ต้องบอกก่อนว่าคนที่กำลังมองหา Ford ตัวนี้อยู่เนี่ย Ford เนี่ยคือระบบช่วงล่างเขาค่อนข้างจะต้องบอกก่อนว่ามันจะกระด้างนิดนึง แต่ว่ามันจะสไตล์แบบเกาะถนน คือถ้าเทียบกับเอ่ออีซูซุหรือวีโก้เนี่ย Ford จะกระด้างกว่าหน่อยหนึ่ง อันนี้คือธรรมชาติของเขาเลย ครับระบบ kick down อะไรยังดีอยู่เลยนะฮะ กดแล้วมาเลย เดี๋ยวเราลอง change เกียร์กันดู รุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะครับ เกียร์มาครบ โทรศัพท์ก็มาด้วย ฮัลโหลครับน้อง ก็หลังจากไป test drive กันมาแล้วนะครับ คันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แถมประกันเครื่องเกียร์อีก สองหมื่น โลหรือ สอง ปีนะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะ ลองโทรมาคุยกัน เพื่อนๆที่หารถรุ่นนี้อยู่ สนใจตัวนี้เป็นพิเศษคุยกันได้แล้วเดี๋ยวเรื่องของไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะฮะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ยันหน้าบ้านเลย ถ้าจะดูรถเร็วๆก็วิดีโอคอลมาได้นะฮะ ตามช่องทางติดต่อเราก็คือแฟนเพจ เก้าสิบห้า Autocar ถ้าทาง YouTube ก็ เก้าสิบห้า Channel นะครับผม มีแอดน้องๆแอดมินคอยรับสายตลอดเวลา อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สมมติไม่สะดวกมารับรถ อ่า เรามีบริการสไลด์รถไปส่งยันถึงที่บ้านนะฮะ จัดไฟแนนซ์ก็ใช้เวลาสั้นๆ รู้ผลทันทีครับผม และเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ รีวิวให้เพื่อนฟังครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ